Talk Today.
ใหม่ New X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
Talk to you.
คุณผู้ชมคะเรื่องของปริมาณฝนในประเทศไทยต้องบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญกับน้ำที่เราจะมีกินมีใช้กันด้วยนะคะดังนั้นทางสวกเองนะคะได้ศึกษาเป็นการเพิ่มปริมาณน้ำฝนด้วยคลื่นเสียงความถี่ต่ำในประเทศไทยไปดูกันว่ามีความคืบหน้าไปขนาดไหนแล้วค่ะ
ปัจจุบันประเทศไทยมีการพัฒนานวัตกรรมการสร้างฝนเทียม ประกอบกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาภัยแล้งแก่พี่น้องเกษตรกร โดยมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือสวก.ในฐานะหน่วยงานสนับสนุนทุนวิจัยเพื่อขับเคลื่อนภาคการเกษตรของประเทศมีนโยบายสนับสนุนงานวิจัยเพื่อบริหารจัดการน้ำ ร่วมแก้ปัญหาภัยแล้งมาอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดได้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ผ่านการทดลองใช้แล้วจากสาธารณรัฐประชาชนจีนมาประยุกต์ใช้ในประเทศไทยเพื่อเป็นทางเลือกและเสริมประสิทธิภาพของการทำฝนเทียมโดยเฉพาะการกำหนดให้ฝนตกได้อย่างแม่นยำในพื้นที่การเกษตร โดยในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นายชวลิตชูขจร ประธานกรรมการสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร ได้เป็นประธานในพิธีลงนามสัญญาสนับสนุนทุนวิจัย โครงการ การศึกษาศักยภาพการเพิ่มปริมาณน้ำฝน ด้วยเทคโนโลยีคลื่นเสียงความถี่ต่ำในประเทศไทย ระหว่างสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน ร่วมกับกรมฝนหลวงและการบินเกษตร กรมชลประทาน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และบริษัทมดทองพัฒนาจำกัด โดยมีดอกเตอร์เหยาซานยู ผู้เชี่ยวชาญจากห้องปฏิบัติการหลักของรัฐด้านอุทกวิทยาและวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยชิงหัว เข้าร่วมในการลงนามครั้งนี้
ที่เห็นเนี่ยเป็นโครงการทดสอบการใช้คลื่นเสียงความถี่ต่ำในการสร้างฝนจากชั้นบรรยากาศ ซึ่งเป็นความร่วมมือที่ทางสวกได้ร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยชิงหัว ในเรื่องของการที่จะใช้นวัตกรรมที่เราได้รับการถ่ายทอดจากประเทศจีนนะครับ มาร่วมกันในการทดสอบในประเทศไทย ซึ่งจริงๆแล้วโครงการนี้ประเทศจีนเขาประสบผลสำเร็จในการที่จะทดสอบ สร้างฝนจากชั้นบรรยากาศโดยใช้คลื่นเสียงตัวนี้แต่เนื่องจากถ้าจะมาทดสอบในประเทศไทยเนี่ยมันมีความแตกต่างกันหลายประการทั้งเรื่องของชนิดเมฆระดับความสูงแล้วก็เรื่องของเทคนิคบางประการในการที่จะทำให้ฝนตกลงมา ภายใต้ความร่วมมือเนี่ยเราได้มาทดลองช่วงแรกเนี่ยประมาณหกเดือนนะครับโดยเริ่มที่แรกที่บริเวณปราณบุรีแห่งนี้นะครับ ที่เขื่อนปราณบุรีที่กรมชลประทานเขาดูแลอยู่ ในส่วนของบทบาทของแต่ละหน่วยมหาวิทยาลัยชิงหัวก็ในเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยี ในส่วนของเอกชนก็ในเรื่องของความร่วมมือการประสานงานเชื่อมโยงในการที่จะนำเอาเทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยเข้ามาในประเทศไทย สวก.เองจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนทุนวิจัยนะครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆในการที่จะทำให้โครงการนี้เดินหน้าไปได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ยอันนี้เป็นหน่วยงานสำคัญเลยเพราะว่า เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยที่เขาทำอยู่คือเรื่องของการใช้เครื่องบิน บินโปรยสารเพื่อให้เกิดฝนนะครับ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่ใช้คลื่นเสียงความถี่ต่ำถ้าเทคโนโลยีตัวนี้มันสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงเนี่ยก็สามารถที่จะมา ทดแทนหรือ ควบคู่กับการทำฝนด้วยเทคโนโลยีเดิมที่เราใช้อยู่ กรมชลประทานเองก็หลายส่วนในเรื่องของการเติมน้ำในอ่างหรือเขื่อนก็สามารถจะใช้เครื่องมือตัวนี้มาบริหารจัดการมาช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาภัยแล้งส่วนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะว่าเครื่องมือตัวนี้มันก็มีเรื่องของเสียงหรือเรื่องของ มลภาวะจุดที่ใกล้กับชุมชนดังนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมาวิเคราะห์ถึงผลกระทบ
และสำหรับหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีการเพิ่มประสิทธิภาพการทำฝนเทียมนี้ คือการใช้คลื่นเสียงความถี่ต่ำ กระตุ้นให้เกิดการสั่นสะเทือนของละอองน้ำฝนในก้อนเมฆ เพื่อให้ละอองน้ำเคลื่อนที่ชนและรวมตัวกันเป็นหยดน้ำขนาดใหญ่ และตกเป็นฝนในรัศมีของการสั่นสะเทือนจากคลื่นเสียง โดยสามารถกำหนดจุดที่ฝนตกได้ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำฝน และเพิ่มปริมาณน้ำฝนให้กับเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ด้วยนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้การแก้ไขปัญหาในเรื่องการหาน้ำเพื่ออุปโภคและบริโภค หรือการใช้ในทางการเกษตร มีนโยบายสำคัญประการหนึ่งคือการให้ทุกหน่วยงานเนี่ยร่วมมือบูรณาการในการที่จะทำงานให้สำเร็จ ซึ่งจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งสวกเนี่ยเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่สำคัญในเรื่องของการผลักดันให้เกิดเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมที่สำคัญในเรื่องของการที่จะทำให้ตัวนี้เกิดขึ้นมาได้และถ้าสามารถแก้ไขปัญหาภัยแล้งด้วยเครื่องมือตัวนี้มันก็จะเกิดประโยชน์ที่สำคัญที่เห็นในอ่างในเขื่อนเนี่ยถ้ามือตัวนี้สามารถกระตุ้นให้ฝนมันเกิดขึ้นได้อย่างในประเทศจีนเนี่ยที่เขาทดลองสำเร็จนอกเหนือจากสภาวะธรรมชาติสามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ไปกระตุ้นให้เกิดปริมาณน้ำฝนมากขึ้นนะครับ
อย่างไรก็ตามการนำเทคโนโลยีนี้มาประยุกต์ใช้ในประเทศไทย สวก.จำเป็นต้องทำการวิจัยเพื่อให้สามารถยืนยันได้ว่าเทคโนโลยีดังกล่าวสามารถใช้ได้จริงและเหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศของประเทศไทย